คบหา ห้า เดือนรีบแต่งเพราะท้อง โฉมภรรยาสาวเป้ไฮร็อกอายุห่าง ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นพ่ออีกครั้งในชีวิตไม่เคยได้เลี้ยงลูกเอง ร็อกเกอร์หนุ่มในตำนานเป้ไฮร็อกเคยสมรสมาแล้วกับนักแสดงสาวการ์ตูนณัชชา มีบุตรด้วยกันสองคน แต่ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันต่อมาเป้ไฮร็อกเมื่อจู่ๆได้หมั้นและแต่งงานกับนักแสดงสาววรรณสาอย่างกระทันหันทั้งคู่อยู่กินกันชั่วระยะเวลาหนึ่งจนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนแต่ก็เลิกรากันในที่สุดล่าสุดนักร้องดังเปิดตัวภรรยาเด็กอายุห่าง ยี่สิบเอ็ด ปีคบ ห้า เดือนภรรยาสาวสวยกุ๊กฉายสุดา ความรักสายฟ้าแลบคบ ห้า เดือนแต่งงานทันทีและตอนนี้ขึ้นแทนว่าที่คุณพ่ออีกครั้งในวัย ห้าสิบสี่ ปี มีปมในใจไม่เคยได้เลี้ยงลูกเองทั้งนี้เป้ไฮร็อกเผยสาเหตุที่ความรักไม่เปิดเผยออกสื่อเพราะอยากมีชีวิตที่สงบสุขแต่งงานก็จัดเงียบเรียบง่าย เพราะไม่อยากให้คนรู้เยอะซึ่งด้านคุณกุ๊กก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนมีงอนบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยึดความสบายใจของฝ่ายชายมากกว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรส่วนเรื่องความห่างของอายุก็ไม่เป็นปัญหามากมายไม่ได้ปรับเยอะเพราะต่างฝ่ายก็เป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้เลยเข้ากันได้ดีจากวันแรกที่เจอจนแต่งงานรู้จักกันมาไม่นาน ห้าถึงหก เดือนกุ๊กเคยคิดว่าตัวเองจะโสดไม่แต่งงานคิดว่าการมีแฟนเป็นภาระแค่การเอาใจตัวเองมันก็ยากแล้วเราต้องไปเอาใจแฟนอีกสิ่งที่ทำให้มั่นใจในพี่เป้เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เป็นพี่น้องกันจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบนี้คบกัน ห้าถึงหก เดือนภรรยาท้องแล้วเร็วไปมากแต่บางทีอยู่ด้วยกันคบกันมาเป็นสิบปีบางครั้งก็มีจุดทำให้เลิกรากันได้แต่เรามีความรู้สึกว่าคบกันแค่นี้เราอ่านถึงความรู้สึกเขาว่าเป็นคนยังไง อาจจะเพราะว่าเราเจอคนมาเยอะมากมีประสบการณ์มาเยอะมากอายุเราก็เยอะเราก็ดูคนไม่ผิดหลายคนแล้วส่วนกุ๊กบอกว่าไม่เร็วเพราะเขามีความแข็งแรงมากเป้กับกุ๊กห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนที่สื่อสารกันง่ายเหมือนเคมีตรงกันคิดอะไรคล้ายๆกันความเป็นอยู่คล้ายๆกันไม่มีอะไรต้องปรับตัวพอแต่งแล้วท้องเลยจริงๆที่ต้องรีบแต่งงานเพราะท้องก่อนแต่งเป้ไฮร็อกตอบไม่ครับคือถ้าไม่ทำพิธีทางศาสนาจะมีอะไรกันไม่ได้ต้องแต่งก่อนถึงจะมีอะไรกันได้ถ้าท้องก่อนแต่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเป้ไฮร็อกเป็นคนรักเด็กมาก แล้วสองคนที่เคยมีไม่เคยได้เลี้ยงเลยไม่เคยมีโอกาสได้เลี้ยงลูกได้อุ้มลูกไปไหนมาไหนกับลูกซื้อของดีๆให้ลูก ไม่มีโอกาสตรงนั้นเลยพอมีคนนี้ผมก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะพอเรามีอายุแล้วอยากจะมีเด็กสักคนหนึ่งอยู่ใกล้เราก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเวลาไปอัลตราซาวด์เป้ไฮร็อกจะตื่นเต้นมากฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ